สาม
เอาเลยเหรอวะนี่
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องและท่านผู้ช
นี่ก็มาพบกับสองน้องน้ำเพชร
ม เออ
ที่สอง
สองไม้เด้อสองไม้เด้อ
สองไม้สองไม้
สบายดีพี่น้องและท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เฮาก็ อยู่เฮือนน้องน้ำเพชรเนาะตอนนี้ก็สิมา เบิ่งเพราะว่าได้ยินข่าวมาแว่วๆว่า ได้ของใหม่
ในของใหม่
นี
ได้รถใหม่ยังบ่ทันได้เบิ่งรถอยู
่ เออรถ่ก็บ่ทันได้เบิ่ง iPhone ก็บ่ทันได้โปรโมทบ่ทันได้รีวิวอีกนี่
กำ อืม
โอ้ย โอ้ย
เปลี่ยนแล้วบ่นี่
รู้สึกว่าจ่อยอยากข้างๆหน่อยหนึ่ง
ฮะ ซื้อใหม่แล้วบ่ <laughs> พอจะเบิ่งรถพะนะเพราะว่าเห็นเห็นผ่านๆเนาะน้องเอ่อน้องน้ำเพชรเอาลงให้เบิ่งจักหน่อยเนาะรถจักรเพิ่นซื้อใหม่
มือกล่องนำเด้อสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเอฟ
เด้รถใหม่จ้า
ซี โอ้เท่อีหลีว่ะ
ผู้ฮักได้นี่
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่น
คู่หักเด้
คนละคันกันเลยพี่น้อง
อันนี้ก็ซื้อไม้คือกันค่ะ
โหดไม่ได้ขั้นซื้อไว้คือสิซื้อหลายแท้อันนี้สบายดีพอ
<laughs> อ
อยู่พือสิรอขึ้นกว่าเก่าอีกเด้
ม <laughs> ยอมยอมสีดำ
ฮะว่าเป็นหยัง
ยามมันค่ำแม่เอ้ยเพราะว่าสิเมื่อสารวันผมมันไกลมื้อหน้ามื้อหน้าลูกสิมาแวะลิ้นำ โดยโดย
กานาเชื่อไหม
นี่ค่ะ
โดยโดยโดย
เด้อเด้อ
โอ้ย
พี่แม่ให้อยู่กินข้าวน้ำ
เป็นสีเหลืองๆเนาะ
ป้าโธ่
รถกับบ่ได้มึงแม่หาได้รถใหม่บ่ล่ะเห็นบ่มันจะ
อืม
ก็ชีไปนี่
เก่าเหี้ย
คากะลีคาเหลกอันนี้
ว่าจากด่างเนี่ยด่าง
ละเนาะ แล้วประมาณสี่ห้าสิบคนแน่
เออ
วัดวัดค้ากลับเด้อค้ากลับสิมาด่างใหม่
มั่วเลยเหรอ
เออมีเวลามีเวลาสิมาล้างดอกเนาะ
ค้ากลับสิมาด่าง คุณคุณเนาะ
ล้างสิปีล้างสิปีใหม่เลยเนาะ มันจังแบบว่าลิ้นน้ำเลย
ละไปปีใหม่เลย ปิดซอยให้เลย
<laughs> ปิดซอย
ซอย
อ่ารถใหม่เนาะเนาะ มันจะคล้ายๆกันได้รถนี่
เนาะคุณคุณนะ
ถ้าปิดเด้อถ้าปิดบ่ได้ตั้งใจว่าเอาสีเหลืองบ่ได้อยากได้สีเนี่ย
อืม
ว่าสิเอาสีดำว่าสิเอาสองพันสิบเอ็ดถ้าปิดค่ะเนาะ ไปให้ระบ้าบ่ให้
เออ
ระบ้าระบ้าเป็นคนไปเอาให้ก็ได้ได้สีนี้
อืม
ก็ได้ได้สีนี้มาอะไร
แต่มันก็สีคุ้นๆเนาะ
มันก็อาจจะสีขุ่นๆตาหน่อยนึง
เห็นตอนนี้เอ้าคิดว่าตอนไหน
<laughs> อืมเห็นเห็นในยูทูบเด้เพิ่นอ่าเอาลงขอบคุณเด้
ตอนนี้แหละพี่น้อง นี่แหละ โมเมนที่แรกเห็นในตอนนี้
เห็นอยู่
Facebook ก่อนจึงเห็นในยูทูบ
เหมือนนะ
อืมคักอหลีพี่น้อง Honda ร้อยยี่สิบห้า ไอ
ได้สหายแล้ว
อันนี้บ่ขอบอกราคงราคาดูว่าเอกสารใดๆเนาะ
อืม อืมมีแต่ว่ามารีวิวให้เบิ่งว่าคักแฮง
ให้พูดแต่ว่ามันใหม่ก็พอ
ว่ามันมาแล้วค่ะ
เออมาแล้วบ่
มาเหลือ
อยู่ไสนี่แหกมานี่
นะบ่มันมา มันเสือมันเสืออันนั้น
โอ้มัน
มันเสือลายเสือ
โอ้
โอ
ดำ
้
<laughs> คิดว่ามานอีสังซะดอก
บ่ว่าแต่ขั้นไหนออกมาเป็นมานเบิด
คิดว่ามานผู้บ่าวซะดอก
มาแล้วโอ๊ยมาแหละก็มาเด้บ่ขี่กับข่อยเด้บ่สอนข่อยเด้
ผู้บ่าวได้มานอยู่บ่ โอ้ <laughs> ผู้บ่าวสุดดำ
ว่าคือ
ผู้บ่าวสุดดำ อ
บอกว่าจะบ่อยากขึ้นภาพ
ืม
ย้อนขึ้นเฮ็ดตัวเองเนาะ
ข้อยก็ ข้อยก็บ่อยากมานดอกคันผู้บ่าวสุดดำ
ว่า มาอย่าอายครับเองว่า
จ้าจ้า
เออ
สอนผู้สาวอีกเนาะเออ
ถ้าเจ้าภาพเองเจ้าก็ขี้เมื่อตัว
เดี๋ยวเมื่อเฮือนนำ
เออ
อืมนี่แหละพี่น้องรถน้ำเพชรเนาะซื้อใหม่ได้ได้ได้แล้วบ่สามสี่เดือนสาม
เฮ้ยกำลังในเดือนปลายสองเดือน
เดือนปลายเนาะ
สองเดือน
เออประมาณสองเดือนก็กลัวมั้ง
อืม
เพราะว่าเห็นนี่เอาลงเฟซตอนเอาลง
สองเดือนปลาย
YouTube ตอนนั้นนะ ซื้อใหม่อู้พี่น้องเนาะ
โอ้ยไฟได้มาบายจะซีแหละเอ้ย
อืมอันนี้เบรกเลยเลย
สงสัยจำได้นี่
ตัวท็อปแล้วนี่พี่น้องเนาะ
โทรท็อปได้
อืม
ตัวท็อปเลย เป็นแม็กเลยพี่น้องเนาะ
ใช่ได้หนิเด้อ
สุดยอด นี่ก็ไม่เนาะพี่เนาะไปอีกไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็ไม่อีกพี่น้องมา
โอ้ยโอเค
ปวดอะไร
นี่อันนี้ก็ไม่อีกนี่เดินบ้านนี่
เทพื้นก็ไม
โกโก้แม่มาหัวปัดเพื่อนออกมา
่
อืมอืม
เทพื้นก็ไม่กันสาดก็ไม่เบิ่งแหน่
ได้ การตายไปโดนแล้ว
เอาแม่นบอก
เออตัวเนี้ยแต่ด้นแล้ว ไม่ได้เทพื้นนี่พี่น้องว้า
เทพื้นยังเอี่ยมอยู่บ่ได้ซีบ่ทันได้คืนอยู่จ้ะแม่นนี่บ่ทันได้ตายจ้ะ
ไม่ ผู้บ่าวทหารมาเบิดฝ่ายไปเด้อ
เนาะ
อ้าเธอ
แสดงว่า กระซำกระซำว่าบริจาคเนาะเป็นแบบว่า
บริจาคหาเอา
เอ่อหาแล้วก็กินข้าวกินน้ำมาซั่นซะเนาะ
เขากินหน้า
เอ อ
มาเล่น
ตายแล้วไปจากหมูหน่อยตัวน่ะ
งาอุตุ
ยัง
บ่ได้น้อยเลยเด้อ
ก็ตีซ้ำ
อืม
ซ้ำเอวเลย
โอ้ไม่ใช่เดี๋ยว
บ่แล้วพี่น้องคันครับแซงบ่ได้กินหมูนี่เวียนกินหมูเลยมามื้อหน้าต้องกิน
อยู่หลัง
เย็นตัวนั้น
<laughs> นี
คุณวะคุณ
ไม่
่
วะ
ให้
นี
เหลือง่ตา
น้อง
เหลืองตาเด้โอ้ย มันอยากเหลือง
<laughs> เรื่อง
มีแต่ของใหม่ๆเนาะสวย
ตาเนาะ
ดานทาง
รู้สึกว่าหั่นนะ
อยากไปทำบุญเนาะ
คือเทือนได้บ่ฮะคือเทือนได้บ่
งานได้
เออ
ก็ไหลเกิดประมาณเดือนนึงนี่เด้
อื
เป็นประตูการขาตัวเองเป็นประตูขาตัวเอง
ม
มาเดือนเดียวแม่ใครประตูเดือน
<laughs>
จังว่า
แต่ก่อนนี่เขาออกได้เนาะทุกเวลา
ตะกี้เขาออกไร
อืมแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาออกบ่ได้แล้วอ
ไปรับการเด้อ
ื ม พี่พี่น้องประเทศมันสองประตูเด้อนี่พี่น้องเนาะ
ย่างจะปูกะโหลเนาะ
อืม
กูก็
เอ้ยย่างย่างย่าง
ละละ
แฟนต่อไปนี่ก็คือซิกาโลนี่แหละ
เลข
เออ
ปูเบิร์ดเด้อ
ถึกเลขคนนั้นถึกเลข
ดีใจด้วยกระโดด อยู่ใน
<laughs>
อาจจะโกดิ
ปูว่าเธอต้องลุกตั้งเถิดเหรอ
เอ้ยเพื่อนนี่สองสั้นแต่ว่าเพชร
แม่แล้ว
ก็เติมนี่
กำลัง กำลัง
บ่หาปูก็ได้
กำลังไหลไหล
หาจาน
โอ้สร้างเอาเทื่อละสั้น
กำลังสัตว์หนึ่งตอนนี้
เออ
สร้างอะไรลูกเคยค่ะวะ
สร้างเอาทีละสั้นพี่น้อง
อะ สร้างอะไรลูกเคยเอาลูกเคย
ที่แรกนั้นพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็ไม่เฒ่าสร้างชั้นชั้นที่หนึ่งไว้
แม่น
ชั้นที่สองไว้ไว้ให้ลูกเขย
อืม อันนี้พอสิใกล้ใกล้สิได้ลูกเคยแล้วก็สิเตรียมสร้างชั้นที่สอง
สัตว์ที่สองเคย อืมสิว่าโลกสองเดือนมาหมันไปเด้อขอยสิว่า
ความ ความคิดความคิดที่พอได้ดีเลยเนาะ
<laughs>
นี่ได้ บ่ได้ก็อยู่ชั้นเดียวไปคันได้ก็ให้ลูกต่อเติมสิน
แล้ว
เอ
ะ
โอ้ยได้โอ้ย
อ
เออได้
<laughs>
บ่แล้วโอ้ยได้ได้
ได้
เพิ่นว่า
แต่ก่อนอื่นก็ถึงติดกะโหลก่อนเพราะว่าติดกะโหลที่จะในหองสองหองเนาะแต่ว่าข้างหน้าตัวบ่ทันติด
อืม
อืม
อ๋อ
ยังยังตากะโลเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ติดโอ้
โล
ยังแต่ของโค้งเลย
ดีใจนำน้องน้ำเพชร
แต่กี้ทางสุดเนี่ยก็เพิ่นมีได้แต่กี้
ยังเป็นดินทรายอยู่
แม่นพี่น้องจื้อได้เนาะตอนคำแสงมาหาน้องน้ำเพชรครั้งแรกกันบ่
แม่น
ตอนนั้นยังบ่ทันได้มีอ่าอันนี้เนาะ
ยังเป็นทีอยู่
แม่นทางขึ้นก็ยังบ่ทันได้มี ประตูก็บ่ทันมีรถก็บ่ทันมี เนาะพี่น้องเนาะ
หมูผู้ที่เพียงแอวแล้ว
อ่าถ้ามันบ่ได้ออกลูกบ่
ออกลูกบ่
เนี่ยกำลังจะมาเจน
อืม
กำลังขึ้นเพราะว่า
โอ้อันนั้นก็ซ้ำ NongLat ว่ามันใหญ่กว่าที่ซ้ำกันโลด เอามาไกลกัน
เอาเบิ่งกลมแล้วมั้งฮะกลมแล้วมั้ง เออคือหมูเลย
มันทันได้โกมแล้วเอ้ยแบบว่า ถึงว่าสิซ้ำหมูแต่ก็น่าฮักเด้อเด้อ
<laughs> อืมนะดีใจน้องๆน้ำเพชรเด้
ดีใจเทิง
อ
สอบผ่านแล้ว
ได้ อืมทรัพย์สิน
สอบ
ทั้งทรัพย์สินแล้วก็
การงานเอ่อทางการงานเนาะ
เรื่องรายได้อีกการงานก็คือการงาน
เรียบร้อยแล้วจะมากับสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง
ถือ ถือว่าอ่าในช่วงเวลานี้เนาะในช่วงปีนี้ว่าซั่นซะเนาะ
ที่ว่า
ก็
มีแต่แนวดีๆเนาะดีดีเลยนะ
ดีเลยแหละ อืมดีดี
ดีดีดีขึ้นเลย
ก็
<laughs> ดีขึ้นหลาย
ได้
ก็ยินยินดีนำน้องเพิ่นเนาะได้ทั้ง
ไปใช้ จะนะ
เฮ้ย
<laughs> เอาบาทหนึ่งบาทหนึ่ง
เขาเด้เพิ่นบอก
อู้สมันสิไปย่ำคำย่ำมืดนะพี่น้องกะ ส่องน้องกะพานเนาะสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะกะเป็นจะได้กะพากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องๆในเด้อพี่น้องเนาะมาแวะลี
อยู่อันนี้บ่ดูว่าเขาเขาเซ่เลย
สองผ่านแล
น้ำน้องพี่น้อง้
ว
ตอนนี้สองเพชรกะได้ผ่านไปทีเหี่ยมหอยแล้วเนาะทุกคนผ่านกฎเกณฑ์ผ่านหนึ่งพันผู้ติดตามนะกะ
ชั่วโมง
อิหยังสี่พันชั่วโมงเนาะตอนนี้ก็ได้ผ่านเป็นที่เหี่ยมหอยแล้วจะได้ก็ขอบใจเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเนาะแล้วก็
สี่พัน
เอฟ ซีของ
เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ
อ้ายคำแสงแล้วก็เอื้อยรักเนาะที่ฝากน้องน้ำเพชรจนส่องน้องน้ำเพชรผ่านเนาะ
เอ อ เป็นความอ่าเก่งของน้องอะไรพี่น้องเนาะเฮาก็ตั้งช่องให้แล้วก็ให้น้องเพิ่นเฮ็ด
อืม
เฮาเฮาก็แค่แนะนำเนาะ
น้องเพิ่นก็ น้องเพิ่นก็มีความสามารถพี่น้องเนาะเฮ็ดจนผ่านเนาะมื้อนี้ก็จนสร้างรายได้ได้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นจะได้ก็พากไปติดตามรับชมต่อไปเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็สิเป็น อ่าสร้างรายได้เป็นเงินเป็นคำแล้วหรือ เป็นเงินเป็นคำเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็อ่ะ
ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อเด้อช่องใหม่แล้วก็ช่องเก่า
ฝาก ต่อไปก็ ฝากเบิ่งโฆษณาของน้องน้ำเพชรนี่เด้อทุกคนเพื่อ มีรายได้เนาะในการศึกษาโรงเรียนของน้องน้ำเพชร
อ่ะ
บ่ได้เติมน้ำหมกน้ำมัน
ไปพี่น้องสิได้กลับได้วันนี้เนาะมาแวะลินน้ำหนองซื่อๆเนาะ
ไม่เอา
เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค
ไปพี่น้องเมื่อได้บัดนี้
เมื่อนะเมื่อนะ
นี่รถน้องน้ำเพชรที่เห็นได้เลยเนาะ ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย